สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีชมรมนะครับ ช่อง YouTube นะครับ หลาย ๆ ท่าน ก็ วันนี้มาพบกับร้านนรัญศักดิ์ ก็พามาชมนะครับ สายโหด สายหม้อแปลงเข้ามา 2 แท่น สภาพก็โคตรสวยนะครับ เข้ามา 2 แท่นนะครับ เครื่องก็ใช้งานปกติของมือเดียวนะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับเนี่ยครับ สภาพนะครับ แต่เขาไม่ข้อ มี rack นะครับ เจ้านี้เขามี rack นะครับ rack ก็ rack compact มาก็ไม่ค่อยสวยนะครับ rack แต่เครื่องสวยนะครับ เพราะเขาปิดฝาเก็บอย่างเดียวนะครับ เครื่องก็ test ทั้ง2แท่นแล้วนะครับ ปกตินะครับ ใช้งานปกติทั้ง2แท่นเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ 18 นะครับ ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้สบายนะครับ สบายเลยนะครับ 18 ก็ข้างละ 2 ได้สบายนะครับ ข้างละ 2 ข้างละ 3 ถ้าเป็นเสียงกลางก็ข้างละ3ถึง4นะครับ สบายนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ โหลดลง 2 โอห์มได้นะครับแท่นนี้นะครับ18 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ ขับได้สบาย ข้างละ3ถึง4ถ้า21ก็ประมาณสักข้างละ2นะครับ ขับได้นะครับ สบาย นะครับ โดยรวมสวยนะครับเนี่ยครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ ก็มาจัดให้ราคาย่อมเยานะครับ วันนี้ก็ถือว่าย่อมเยานะครับ ให้ราคาย่อมเยาไปเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ราคาคิดการแน่นอนปลั๊กไฟนะครับ เดิม ปลั๊กไฟเดิมของ HAMMER เลยนะครับ สัญญาณเข้าก็เป็น XLR นะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ตัดกลาง อันนี้ตัดเบสนะครับ อันนี้ 0.7 ปรับได้นะครับ ปุ่มนี้ mono stereo นะครับ สัญญาณออกก็ speakon บนล่างนะครับ ตรงกลางก็เอาไว้บิดนะครับขั้วก็ใช้งานได้ปกติ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ปกตินะครับ เครื่องก็โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ สวยมากนะครับ สวยงามมากจริงนะครับ เครื่องนี้นะครับ ฝาหลังนะครับ ลูกค้าดูได้เลย นะครับ ฝาหลัง สวยนะครับ นี่ครับตรงหู นะครับ หูหน้ายังสวยนะครับ พวก volume หน้าจอนะครับ ปกติหมดเลย นะครับ ไฟ on นะครับ ตัวนี้ on ทั้งสองแท่นนะครับ สเปคเท่ากันหมดเลยนะครับ ทั้งสองแท่นสภาพเดียวกันหมดเลยนะครับ ซื้อตัวบนตัวล่างเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่ามาเจ้าเดียวกันเลยนะครับ ตัวข้างนี้นะครับ หน้าจอจะโชว์อะไรบ้างนะครับ โชว์อุณหภูมิของเครื่องนะครับ นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้33นะครับ โชว์หน้าจอแต่ละ channel นะครับว่าใช้งานอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับสัญญาณ gain ปกตินะครับ volume ไม่มีข้อแคกนะครับ volume แน่นๆนะครับใช้งานปกติเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับสินค้าก็ เข้าเมษานะครับสินค้าเข้าเมษาก็อาจจะถูกนะครับก็ถือว่าถูกมากนะครับตอนนี้กำลังทยอย ให้ราคาย่อมเพราะว่าลูกค้าก็เอามาขายแบบร้อนๆนะครับก็ มารีวิวให้ลูกค้านะครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ on เครื่องทั้งหมดเลยนะครับ on เครื่องทั้งหมดเลยนะครับ สเปคนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ พา 1,100 ที่ 8 โอห์มนะครับต่อ channel นะครับ 4 โอห์มก็คือค่าละ2นะครับก็จะอยู่ที่ 1,850 นะครับกำลังเครื่องนะครับ 2,200 ที่ 2 โอห์มนะครับขับยันได้ 2 โอห์มนะครับ10เสียงกลางก็ข้างละ 4 ได้สบายนะครับเสียงข้างก็ข้างละ 4 นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้นะครับเสนอในราคาอยู่ที่เอา 9,000 บาทพอนะครับคิดราคาแท่นละ 9,000 บาทนะครับพอนะครับ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับแท่นละ 9,000 บาทโคตรคุ้มนะครับ 1,100 ที่ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 4 โอห์มก็คือเราต่อข้างละ 2 4 โอห์มก็อยู่ที่ 1,850 นะครับ 2 โอห์มก็อยู่ที่ 2,200 นะครับต่อข้าง ถือว่าโหดมาก ราคาก็ถือว่าคุ้มนะครับ 9,000 นะครับสภาพก็ถือว่าสวยนะครับนี่ครับ ฝาหลังแทบไม่มีรอยนะครับใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์อยู่ปทุมธานีนะครับใกล้ๆก็พิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับร้านนรัญศักดิ์ทัดสามนะครับอยู่ปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมา ก็ส่งให้ได้ทั่วไทยเลยนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับเดี๋ยวมาลอง แนวเสียงกันดูนะครับแท่นบนขับเบสแท่นล่าง แท่นบนขับกลางแท่นล่างขับเบสนะครับเดี๋ยวลองคร่าวๆกันดูนะครับ
พ่อเนื้อทอง
นะครับลองดูนะครับลองคร่าวๆน้ำเสียงกันดู นะครับ Channel A นะครับ ขับไปเลยนะครับกลาง8ดอกนะครับข้างละ4แรงมากนะครับ ไอโลนะคร ครึ่งเดียวนะครับ แรงมากนะครับ เหลือๆนะครับ ดังทุก channel นะครับ นี่ครับ อุณหภูมิ34นะครับ ครับแรงมากนะครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับบางท่านถามนะครับทำไมเปิดแต่เพลงรีมิกนะครับไม่เปิดพวกดนตรีสดนะครับเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าโดนลิขสิทธิ์นะครับก็จะเป็นเพลงอื่นๆต่างๆนานานะครับเปิดแทบไม่ได้นะครับเพราะว่าโดนลิขสิทธิ์นะครับก็จะเป็นพวก sound พวกอะไรที่ ไม่มีเพลงแล้วก็เนื้อเพลงนะครับถ้าไปมีเนื้อเพลงหรือพวก ร้องเพลงอย่างนี้ไม่ได้นะครับโดนลิขสิทธิ์นะครับก็ขออภัยลูกค้านะครับผม คร่าวๆน้ำเสียงถ้ามาร้านก็จะเปิดให้ฟังนะครับได้นะครับ ราคาแท่นละ 9,000 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับสภาพ สวยๆนะครับขับกลางได้8ดอก18ข้างละ3ถึง4นะครับเสียงกลางก็ข้างละ4นะครับได้สบายนะครับเพราะว่าโหลดถึง2โอห์มได้นะครับแท่นนี้นะครับ ราคาแท่นละ 9,000 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับแท่นละ 9,000 บาทนะครับใครไวใครได้นะครับผมใครไวใครได้มีแค่2แท่นนะครับแท่นละ 9,000 บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์โทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับตีเทิร์นได้นะครับขอราคา นะครับทางร้านก็ขอราคาช่องว่างนะครับ ก็รับตีเทิร์นได้ทั่วไทยนะครับ ขอราคา ไปได้นะครับ รับแน่นอนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ราคาแท่นละ 9,000 บาทนะครับ HAMMER นะครับ XT 5000 นะครับ XT 5000 นะครับ XT 5000D นะครับ ราคา 9,000 บาทนะครับ คุ้มราคานะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ